โรงเรียนบ้านพานเหมือน ตั้งอยู่ที่บ้านพานเหมือน หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านขาว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี บริหารงานโดยนายศักดิ์ศรีสินนอก ผู้อำนวยการโรงเรียน
นางรัตนา เย็นประโคน รองผู้อำนวยการโรงเรียน
มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 18 คน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชั้นอนุบาลมีจำนวนนักเรียน 36 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 มีจำนวนนักเรียน 70 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีจำนวนนักเรียน 75 คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีจำนวนนักเรียน 67 คน โครงการโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community หรือ SLC ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 โดยโรงเรียนบ้านพานเหมือน ใช้โควิด SLC Model ในการช่วยขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง เพื่อกำหนดปฏิทินในการดำเนินงาน เราได้ประชุมเพื่อระดมความคิดเห็น โดยมีทั้งผู้บริหาร ผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งคุณครูทุกคน ร่วมวางแผนในการทำงานร่วมกัน การแบ่งทีมครูผู้สอน Model Teacher กับ Buddy Teacher ขั้นแผน Model Teacher แต่ละท่านออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ Co-5 Step แล้วนำแผนการจัดการเรียนรู้มาวิพากษ์ร่วมกับทีม เพื่อนำข้อชี้แนะจากทีมไปปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ครูทุกท่านนะคะวันนี้นะคะ
แผนวันนี้จะเป็นเรื่อง การเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ ซึ่งใช้เวลา 2 ชั่วโมง นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ดาวประจันที่ค่ายลูกเสือก็จะ ขั้นดู Model Teacher จัดกิจกรรมการเรียนรู้พร้อม Open Class เปิดห้องเรียนให้ทีมเข้ามาสังเกตการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วม เพื่อนำผลการสังเกตไปสะท้อนผลร่วมกัน
ค่ะอ่านด้วยค่ะคำว่าอะไรคะ คำว่า พลอยใครมีคำนะคะใครมีคำว่าพลอยใส่
ได้ติดใจก่อนก็ได้ค่ะว่าแต่มันตรงกัน อ้าวผู้ชายนำไปแล้ว2-1ไปวิ่ง มะม่วงสบู่กรณีกาญจนาสับปะรดแล้วก็ ไปขวาอีก ถอยหลัง ถอยหลังนู่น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  ถอยหลัง
ขั้น 4 เป็นการนำผลการจัดการเรียนรู้มาสะท้อนผลร่วมกับทีมแบบกัลยาณมิตร
Green Flag นะคะคลิกแล้วก็คำสั่ง say นะคะ ตามที่ได้สอนก็คิดว่าตัวเองสอนได้ประมาณสัก 60% นะคะก็ไม่เป็นไปตามแผนนะคะ
จุดเด่นของคุณครู คูณ3นะคะที่สังเกตเห็นได้เลยก็คือการจัดระเบียบนักเรียนนะคะนักเรียนสามารถนั่ง เป็นตัวภาพตัวนางได้อย่างสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วก็น้ำเสียงที่คุณครูใช้กับนักเรียนนะคะเสียงดังทั่วถึง
การ Open Class ของคุณครูนุชนาถนะคะก็ จุดเด่นของคุณครูนุชนาถก็เป็นการแสดงตัวอย่างให้เด็กดูได้ชัดเจนนะคะมีตาราง บอก เขาเรียกว่าอะไรตารางบอก คูณใช่ไหมคะ
รายกลุ่มหรือรายทั้งห้อง อ่านทั้งห้องแล้วค่อย อาจจะครูอาจจะสุ่มเช็ค บางคนที่รู้สึกว่าปากขยับไม่เหมือนเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อสร้างความมั่นใจอาจจะเป็น รายกลุ่มรายทั้งห้องอย่างเงี้ย คือคนที่แรกๆก็จะทำปากขมุบขมิบก็ตาม คือเขาก็จะมีความมั่นใจยิ่งขึ้น คือเขาจะได้ไม่อาย นะคะ ส่วนคุณครูก็สังเกตเอาว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุพงษ์จันทรักษ์ชั้นป .5 ครับ ผมมีความรู้สึกตื่นเต้นตอนแรก ๆ ที่มีคุณครูมาสังเกตในชั้นเรียนหลายคนครับ คุณครูพาทำกิจกรรม หน้าชั้นเรียนครับ ผมก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ก็สนุกดีครับ เวลา ทำกิจกรรม ผมมีความคิดเห็น ครับ เวลอันแรก ๆ ก็เขินครับ เวลาต้องออก ไปหน้าชั้นก็ไม่ค่อยกล้าครับ แต่ก็สนุกมากครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชัยชนะถูกดีชั้นป.6 ความรู้สึก ของผมตื่นเต้นเวลาที่ครูไปสังเกต การสอนของชั้นเรียนครูสายสุดา ผมได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนแรกๆผมกลัวทำผิดแต่ครูคอยแนะนำตลอดผมชอบทำกิจกรรมนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจารุพรคำวันดี ครูโรงเรียนบ้านพานเหมือน วันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียน SLC หรือโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะ ตอนแรกที่เข้าร่วมโครงการก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยกลัวว่าจะทำไม่ได้ทำไม่ถูก แต่พอได้ลงมือปฏิบัติจริง ๆ แล้ว กลับคิดว่าเป็นผลดีทั้งต่อตัวครูตัวนักเรียน เพราะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์จากเพื่อนๆนะคะ มีการวางแผนร่วมกัน มีการไปสังเกตการสอน แล้วนำ ผลจากการ Open Class นะคะที่เพื่อนๆไปสังเกตมาแนะนำให้เราทราบถึงข้อบกพร่องของเรา และให้เราได้เทคนิคใหม่ๆ จากการที่เพื่อนร่วมไปสังเกต สุดท้ายก็ขอขอบคุณโครงการดีๆ จากทางสพฐนะคะ
ผลจากการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านพานเหมือน มีผลการประเมินความสามารถทางการอ่านของผู้เรียน หรือ RT สูงกว่าระดับประเทศ การทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ปีการศึกษา 2564 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้คะแนนเฉลี่ยรวม 4 กลุ่มสาระ สูงกว่าระดับประเทศ อีกทั้งได้รับรางวัลทางด้านลูกเสืออีกมากมาย อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ รางวัลต้นแบบลูกเสือ รางวัลชนะเลิศ 3 รายการ ในการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับจังหวัด ประจำปีพ.ศ. 2565 ได้แก่ประเภท เนตรนารีสำรอง ลูกเสือสามัญ และเนตรนารีสามัญ
ซึ่งได้นำความภาคภูมิใจมาสู่โรงเรียนบ้านพรานเหมือนเป็นอย่างยิ่ง